จัดมาให้แล้วนะครับกับรถที่อมตะสวยตลอดกาลยอดนิยมกับ Toyota Fortuner หน้าแชมป์นะครับผม สวัสดีครับผมแม็กนะครับที่ปรึกษาด้านขายบริษัท Thor Auto วันนี้ผมอยู่กับรถที่บอกเลยว่าคันนี้อมตะมากๆนะครับ เปิดตัวมือหนึ่งขายดิบขายดีทำกำไรให้ Toyota อย่างมหาศาลนะครับ และวันนี้นะครับใครที่เคยเล็งๆอยู่ราคาจับต้องได้แล้วนะครับกับเจ้า Toyota Fortuner รุ่น 3.0V คันนี้รถปี 2013 นะครับบอดี้คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเดิมๆหมดเลยนะครับ วันนี้พาไปรีวิวข้างนอกข้างในจัดเต็มกันเลยนะครับ ก่อนมาดูคลิปนะครับ ผมฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับรถสวยมีทุกวันเลยนะครับ พาไปเริ่มเลยนะครับ ด้านหน้าก่อนเลยนะคันนี้บอกเลยว่ากระจังหน้าแบบนี้นะครับ หลายคนคุ้นหูคุ้นตานะ นี่คือโฉมแชมป์นะครับผมได้กระจังหน้าแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เป็นโฉมที่ใช้ในดีไซน์รถหลายรุ่นของ Toyota และยังอมตะมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ มือหนึ่งราคามันแรงนะครับเผื่อตอนนั้นใครเป็นคนกำลังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับยังซื้อไม่ได้วันนี้นะครับผมเริ่มมีเงินแล้วที่สำคัญราคาจับต้องได้นะครับ โคมไฟหน้านะครับนี่เห็นไหมมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะครับและ multi-reflector ต้องบอกก่อนนะครับว่าเดี๋ยวคันนี้ทำสปาให้โคมไฟใสแน่นอนนะครับผมมาพร้อมกระจกหูช้างนะครับ ติดตั้งเอาไว้นะครับ มองมุมสบายๆเลยนะครับ ถอยจอดเทียบข้างฟุตบาทล้อไม่มีเบียดแน่นอนนะครับผมมาดูที่แม็กและยางกันหน่อยดีกว่านะครับ จะเห็นเลยว่านะรถคันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ แม็กเนี่ยแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับแล้วดูฟอนต์ Toyota อยู่ครบๆนะครับยางดูกันหน่อยนะครับ ดอกยางเนี่ยบอกเลยว่าลึกๆนะครับ ส่วนซุ้มล้อข้างในนะครับ ผมจะเห็นเลยว่าโช้คอัพนะครับ รวมถึงน็อตต่างๆเนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้นะครับติดตั้งบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นสีดำนะ ดูสวยมากๆเลยนะครับ ส่วนนะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ จะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแบบนี้นะครับมือจับเป็นโครเมียมพร้อมเบ้ากันรอยนะครับ บอกเลยว่า ลูกค้าเดิมนะครับ เป็นคนรักรถนะครับ นี่ดูข้างในกันหน่อยนะครับ อย่างที่บอกว่า Toyota Fortuner โฉมนี้ยอดนิยมเพราะว่าข้างในเห็นไหมครับ เขาได้เป็นเบาะสีเบจนะครับ และสภาพเบาะเห็นไหมครับ ไม่มีย่นมีบุบนะครับเห็นไหม เบาะตึงมากนะครับ ผมผ่านการใช้งานมาน้อยนะ ดูแลมาอย่างดีนะครับ ข้างในต้องบอกว่าหรูหราตามระดับเลยนะครับ แล้วดูข้างในนะฝ้าเพดานเนี่ยจะเห็นเลยว่าสะอาดสะอ้านมากๆนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนอักขระเลขยันต์ใดๆนะครับ ในส่วนของโครงสร้างกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่โอ้โหอันนี้สายกล้องนะ เห็นไหมครับ ตัวเม็ดอาร์คนะครับ หรือว่าตัวแผ่นเหล็กเนี่ย จะเห็นเลยว่าสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีบิดงอนะครับผม โครงสร้างผมรับประกันให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ ดูหน่อยนะเนี่ยเห็นไหมตัวขน็อตนะครับ ไม่มีรอยโดนประแจเลยนะครับ โอ้โห ใสๆเลยนะ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับของ Fortuner ก็คือว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยจะมีความผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็หรูหรามากขึ้นนะตรงนี้ได้ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ สวยมากนะครับมือจับข้างในเป็นโครเมียมนะ ด้านข้างนะครับ บุหนังมาให้อย่างดีนะครับ soft touch มากๆนะครับอ่ะดูตอนหลังกันหน่อยดีกว่านะครับ กับรถ7ที่นั่งนะรถครอบครัวนี่ ขึ้นลงสะดวกสบายกว้างขวางมากๆนะครับเบาะกลางพับได้คันนี้มาพร้อมแอร์ราวด้านบนนะครับ เย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะ และดูความใหม่ของคันนี้นะ แต่สังเกตที่ scuff plate กันหน่อยนะ Fortuner นะครับ คำว่า Fortuner เนี่ยยังใสๆอยู่เลยนะมองเห็นชัดเจนนะครับถ้ารถที่ไม่เคยผ่านการดูแลมาดีๆนะครับ มันจะลอกออกหมดเลยนะ อย่างที่บอกไปว่ารถคันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับใครที่ชื่นชอบนะเราดูเนี่ยเห็นไหมกระจกบานใหญ่ๆนะครับติดตั้งนะครับรัดกับหลังคามาให้แล้วนะไปติด rack เพิ่มได้เลยนะครับแคมปิ้งนอนบนรถได้สบายๆเลยนะครับโคมไฟด้านท้ายกันหน่อยดีกว่านะครับ ใสมากๆนะครับผมไม่มีรอยเหลืองนะครับรอยแตกลายงาไม่มีเลยนะครับ แล้วคันนี้บอกเลยว่าเวลาเราขนของนะเห็นไหม จะบอกว่า สัมภาระด้านท้ายนะครับบรรจุได้เยอะนะครับเบาะพับแล้วแข็งขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ ถอดออกได้นะถ้าเกิดกรณีที่ลูกค้าจะขนของที่มันมีจำนวนมากขึ้นนะครับในส่วนของโครงสร้างนะ body ดูกันหน่อยเห็นไหมนี่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้ชัดๆเลยนะครับ จะเห็นเลยว่านะครับชิ้นงานเนี่ยเป็นการเก็บงานเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ งานที่บอกไปว่ารถของเราโครงสร้างดีทุกคันนะครับก่อนรับรถเนี่ยผมตรวจให้ได้นะครับผมจากสถาบันกลางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น One Two Car นะครับหรือว่าเป็น Good Inspection นะจัดมาให้แบบครบๆตรวจกันมากกว่า 200-300 จุดนะครับมาดูฝั่งคนขับกันหน่อยดีกว่านะครับคันนี้เป็นยังไงนะ ขออนุญาตนะครับขึ้นข้างในหน่อยดีกว่า นี่อันดับแรกดูตรงนี้ก่อนนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับนี่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับนี่ ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้บอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆนะมาพร้อมนะครับแผง control ตรงนี้นะ ปรับและพับด้วยไฟฟ้านะครับสำหรับกระจกนะมาครบถ้วนหมดแล้วนะครับ และคันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูหน่อยดีกว่านะครับ ใส่กุญแจหน่อยดีกว่าพวงมาลัยก็สวยมากนะคันนี้ นี่เครื่องฟิตนะครับสตาร์ทติดสบายๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อม ปุ่มนะครับในการควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงมาให้แล้วครบถ้วนเลยนะครับมี cruise control มาให้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ cruise control มาให้นะ ใช้งานได้ดีนะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 170,000 โลนะครับก็รถประมาณ 12 ปีนะผมมองว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับก็อยู่ประมาณ10,000 โลต่อปีนะสบายๆเลยนะครับตรงกลางมีมาให้มี navigator นะครับแล้วมีนี่พัดลมนะครับ แอร์เปิดใช้งานได้ปกตินะ โอ้โห ลมเย็นเจี๊ยบนะครับ ใช้งานนะครับนี่แอร์ออกทุกช่องนะ โอ้โหครบถ้วนเลยนะครับในส่วนของระบบไฟฟ้าเห็นไหมจะเห็นว่า ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะอันนี้ช่องเก็บแว่นกันแดดนะครับหรือว่านำบัตรนะใบขับขี่ก็เก็บได้นะครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างครบถ้วนนะกับรถ7ที่นั่งของครอบครัวนะใครที่เคยชื่นชอบรุ่นนี้อยู่ราคาวันนี้จับต้องได้แล้วพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับ Fortuner เนี่ยเป็นรถที่ขายตลอดกาลเพราะว่าผ่านการพิสูจน์มาแล้วนักต่อนักนะเดี๋ยวมาดูสภาพข้างในกันนะครับว่าสวยสมบูรณ์แค่ไหนกับรถ 12 ปีนะครับผมพาเริ่มนะครับกันที่ฝากระโปรงกันก่อนนะครับจะเห็นเลยว่าตัวสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่นะแล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่างๆนะเม็ดอาร์คนะครับสวยงามนะครับตัวสี จะเห็นว่าซีลเนี่ยนะครับเขาจะเป็นสีเดียวกับฝากระโปรงอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมเป็นซีลเดิมๆนะเล็กกิบเข้านะครับไม่ใช่ซีลทำใหม่นะครับฝากระโปรงเนี่ยของเดิมๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูห้องเครื่องกันหน่อย เป็นเครื่องยนต์เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าไม่มีนะครับในส่วนของคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับผมและสภาพสายไฟในสภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวถังนะครับจะเห็นเลยว่ารอยซีลเนี่ยเป็นของเดิมๆมาจากโรงงานหมดเลยนะรอยเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับเห็นไหมรวมถึงตัวคานหน้านะครับ สภาพสวยสมบูรณ์รถพร้อมใช้งานนะครับผม คันนี้ไม่มีการตัดต่อตัวถังมาแน่นอนนะครับสบายใจได้เลยนะครับอยากมาดูรถคันจริงสามารถมาได้เลยนะครับเต็นท์รถอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับผมหมายเลขข้างล่างนี้สามารถนัดหมายเข้ามานะครับมาแล้วมาถามหาเสี่ยแม็กได้เลยนะครับยินดีพาทดลองขับคันนี้ได้อย่างฟรีๆได้เลยนะช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับใครหารถกลับบ้านหารถใช้งานอยู่นี่เป็นอีกหนึ่งคันน่าสนใจนะราคานะครับตั้งขายอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับคิดดีๆคันนี้ฟรีดาวน์นะและผ่อนเริ่มต้นนะครับ ผ่อนแค่ 6 ปีนะครับ 10,000 บาทต่อเดือนสบายๆได้ที่นั่งแบรนด์ toyota ไปขับเลยสนใจนะครับผมเบอร์ข้างล่างนี้โทรผมเลยครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ